สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ที่วัดมีงานทอดผ้าป่า อิฐหินปูนทรายครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุก คนที่เข้ามา ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับ ขบวนแห่ต้อนรับคณะผ้าป่าครับ ขอขอบคุณทีมงานรถดั้มเมืองอำนาจด้วยครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
ไปห้วย นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถนี่ มีจักคันนี่ มีรถจักคันนี่แชมป์
เอาเบิ่งรถนี้
อ้าว กะเพิ่นแก่ทรายมาสร้างศาลาใหญ่ครับนี่ โอ้เบิ่งรถก่อน มีแต่คันงามๆพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นครับนี่รถเจ้าภาพ แก่ไส้พี่น้องแก่ไส้ อ๋อ ไปไหนไปไหน เบิ่งรถเบิ่งรถเบิ่งรถ งามคักรถนี่ มีแต่คันงามๆมันโซ่ลุ่ม เบิ่งรถพี่น้องพามาเบิ่งรถด้วยนี่ คันนี้งาม
โรตีบางผมเยี่ยมจริงๆครับท่าน
ฟังเสียงจังหน่อยนี่เด้อ ขนาด ฟังกัน ฟังเสียงกันขนาด
แต่ ไป อันนี้ทีมงานรถ
ให้ทำพิธีก่อน
โซเฟอร์รถครับโซเฟอร์รถ
มวนดอก ครับผม ผ่อน
เสียวุฒิครับเสียวุฒิผู้นำผาปลามาครับนี่
ก่อน ใจเย็นใจเย็น
สุดยอดสุดยอดสุดยอดหลาย
พอได้จะมาเอาเขามานี่เด้อ มามอง รถไอ้ผู้ใหญ่นี่ละ มารถไอ้ผู้ใหญ่เลย
คันนี้แก่ปูนนี่
มักนี่เจ็บนั่น มักเหล่าขาวมาหารถไอ้ผู้ใหญ่
สุดยอดพี่น้องสุดยอด นี่ไอ้ใหญ่เพิ่นก็มาได้นี่ไอ้ใหญ่ได้นี่ นี่ อันนี้ เพียนรักนี่เพียนรักนี่ สุดยอดเลยแก้วเลย
ไป
มาเพียนมา เฮ้ยมึงกลับหน้ากล้องมึงดูกลับกล้องกลับกล้องกลับถ่าย
อาจารย์ นายยมนะครับนายม
YouTube
นายม
นายมครับ เออมึง กระทายกูกับมึงได้ไหมกูกระกด หันหน้ากล้องหันหน้ากล้อง ใช่ละ
อาจารย์แชมป์ไปหาซุปผู้สาวงามๆเลย
บอกเงินเอารถ
โอ้ยมึงกับกล้องหน้ามึงนี่บ่
ให้ก็ได้ให้ก็ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ได้
โอ้ยจอกเลยวะ
เรื่องที่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่การแสดง ได้รถไถขาดเครื่อง
ไปแซ่บมา
ไถขาดเครื่องไหม
อยู่ไกลๆก็ได้ดอกไม้เนาะ ถือเมื่อไกลๆก็ได้ว่าสั่นนะคะ ค่ะค่ะ
โอ้แขกมาหลายเนาะ
มื้อนี้นะคะ
อันนี้เจ้าภาพเราครับผู้ซอยเพิ่นครับเนี่ยเพิ่นโอ้
เป็นบุญใหญ่บุญครั้งแรกนะคะที่
ดีใจหลายครับ
รถดำซิ่งจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นว่า
รถจังหวัดอำนาจเจริญครับรถบัสเลยรถดำซิ่งหลายครับ
ลูกหลานบ่เคยเห็นรถหลายมื้อนี้มาเบิ่งรถนะคะมาเบิ่งรถมีแต่คันงามๆเพิ่นว่าให้กดอยู่มอเตอร์ไซค์ซิ่งนะคะอันนี้
อันนี้เสียโชคจักกี้ครับนี่
นะคะเป็นอาชีพในการประกอบอาชีพของพ่อแม่พี่น้องเฮา
ถ่ายรูปกันนะ
เมื่อนี้เพิ่นนำอิฐหินปูนทรายนะคะมารวมสร้างนะคะถนนหนทางสร้างศาลาการประเรียนก็ขอให้ผลบุญผลกุศลนี้นะคะนำไปส่งให้พี่น้องเฮานะคะทีมงานพร้อมทั้งครอบครัวนะคะท่านเนี่ยก็ให้เราขึ้นเมื่อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะกิจการพี่น้องก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเฮ็ดมากค่ะขึ้นสำหรับธุรกิจของพ่อแม่พี่น้องก็ให้รุ่งเรืองตลอดไปนะคะสำหรับพี่น้องงานที่มารวมมื้อนี้นะคะก็บ่ว่าจะเป็นหินปูนทรายนะคะมื้อนี้มี นะคะปูนก็มีรถพ่วงหนึ่งนะคะวันนี้อิฐก็มีนะคะมีทั้งอิฐทั้งปูนทั้งหินทั้งทรายนะคะมารวมมื้อนี้รวมบริจาคค่ะสำหรับทีมคณะผับปลาทุกท่านนะคะแต่ขอเรียนเชิญพี่น้องเข้าถึงเพิ่งศาลานะคะถึงเพิ่งศาลาการประเรียนนะคะเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้อันนี้ถือลากทำไมใส่แมส
แต่เศร้าเมื่อยแล้วไปกินน้ำเนาะพี่น้องกินน้ำ
ถ่ายไปเป็นหลักฐานก็เถอะ ถือว่าถือแพงเนี่ย
เมื่อแล้วก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับทีมงานนะคะ ผ้าป่าเฮา
คือแน่
ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทั้งสี่หมู่บ้าน เรียนเชิญพี่น้อง
กูซื้อตัวนี้กูนี่ มึงซื้อตัวไหนเฮ้ย โอ้ย
อะไรจะไปเอาอยู่ กับเขาเลย
ไม่ใช่แพทย์ถึงสลาบอ่ะ เดี๋ยวแก่เบียร์กูมา เอามาแก่เบียร์อยู่ไหน เอาลุงมาดึงลุง
โอ้ยลุงว่าซ่านขอบคุณครับผมครับ
โอ้ยขั้นเหมือนไงแกสองสอบเนี่ย
ใช่เท่าแก่ มาได้ ยังว่าคืดอยู่ว่าใส่เนาะว่า บอกเขาเจ้าเอิ้นหมวดหกล้อเอิ้นจอดอยู่งานนั่น ก็เลยว่าตอนแรกก็จิตส่วนอยู่กับปักโศก โอ้ย เขาก็มาน้ำเขาซื่อๆนี่ล่ะว่า
ใช่ไหมจอยไหม
บ่เห็น
ว่าจะว่าอะไรสดทุย
วิดีโอ ก็หยุดก่อนจะตี
เออ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ
ส่งดีหนูสุก